หรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว
อยากอยากจะลองรักคนกดไลค์เพราะดูเธอจริงใจโพสอะไรไลค์ดะ ใช่วันละครั้งสองครั้งแค่นั้นนะโพสอะไรไลค์ดะอุมะอุมะน่ารักจุงไอเท่าที่